ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up เอาซะขี้เกียจเล่นเลยมาเดี๋ยวเราเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปดู เอส บี ซี ก่อน Evo Objective แล้วก็นักเตะ เอส บี ซี ก่อน Open โรเบิร์ตสันว่ะ กับใครอีก โรเบิร์ตสันว่ะสอง quest โรเบิร์ตสันห้าสี่ด้วยว่ะ Whipped Pass Rapid Relentless แล้วก็สไลด์ทองก็โอเคนะ playstyle โอเคครับ ก็เป็นแบ็คแบบเล่นเกมรับดี ความเร็วดี จ่ายบอลได้ ส่วนลูกยิงก็ไม่ใช่จุดเด่นอยู่แล้ว โอเคนะโรเบิร์ตสันครับ โอเคแปดห้าแปดหกโอเค สวยอยู่ครับ ดอกจันไว้ก่อน แล้วก็อัปเกรดนี่ไม่น่ามีอะไร มี Daily Login โอเค อันนี้อะไรวะเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ อันนี้หนึ่ง of สี่เก้าสี่ พี จี ไว้มันคือ พี จี นี่หนึ่งสี่ พี จี เอฟ ยู ที ที ทีมหนึ่งทีมสองทีมสามอันนี้รวมทีมสามมาเลยเหรอ Repeatable เหรอโหเฮียแน่เลย Repeatable กูว่าเฮียแน่เลยวะ <laughs> ไอ้เหี้ยถ้า Repeatable นี่ น่าจะเฮียครับแปดเจ็ดแปดแปดไอ้เฮียก็ไม่ถูกเท่าไหร่นะไอ้แปดสี่คูณสิบได้ห้ารอบ โอเคจันไว้ก่อนแล้วก็แปด เอส พี พี โอเค โอเค อันเมื่อกี้อันใหม่ครับ แล้วก็ซาเมียเอโต้ครับ เอโต้ห้าห้าแน่นอนอยู่แล้ว Quick Step Finesse Shot Ping Pass แล้วก็ยิงแรงครับ ความเร็ว เก้าสิบแปด Shooting เก้าสิบหก Dribbling เอ่อ Passing เก้าสิบ แล้วก็ Dribbling เก้าสิบสี่ Heading X เก้าสิบเก้า Jumping เก้าสิบเก้า ทำไมดูเหมือนบูตาดูดีกว่าเลยวะ บูตาวิ่ง เก้าห้า ห้าห้า High Top Low Take Deep Finesse Shot Quick Step Composure เก้าสิบสี่ React เก้าสิบเจ็ด Long Pass แปดสิบสาม เอโต้พอๆกันอะผมว่าพอๆกันนะครับ พอๆกัน มี Quick Step Finesse Shot เหมือนกัน ตัวนั้นมี Take Deep ตัวนี้ได้ Ping Pass กับยิงแรง ก็ผมว่าเอโต้ดูดีกว่าเล็กเล็กน้อยครับ เพราะว่า ไอ้เหี้ยแต่จริงๆก็พอๆกันตัวนี้เป็น high ทับ low อ่ะ เออเอโต้จะแข็งกว่าหน่อยเพราะรูปร่างมันดีกว่าใช่ครับเอโต้จะแข็งกว่าหน่อยเพราะรูปร่างมันดีกว่า ส่วนบูตาตัวมันจะเล็กกว่า แต่มันก็จะพลิ้วกว่าไง แต่บูตาได้ high ทับ low ครับ เอโต้ได้ high mid ไม่ค่อยต่างกันหรอกถ้าถามผมนะ <laughs> ไอ้เหี้ยต่างกันแบบในในในลักษณะที่แบบว่า นิดเดียวอะต่างกันนิดเดียวครับ ต่างกันนิดเดียวก็แล้วแต่ชอบเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ยแล้วแต่ชอบเลยแต่ถ้าสมมติว่าให้ผมเลือกตัวเดียว ผมเอาบูตา ถ้าให้ผมเลือกตัวเดียวผมเอาบูตาครับ เทคดิฟเงิน chip shot เงินทิเวล่าเงิน chip shot เงินทิเวล่าเงิน บังบอลเงิน ถ้าให้ผมเลือกตัวเดียวผมเอาบูตา แต่ถ้า ก็ไม่ได้ต่างกันมาก ถ้าชอบทั้งสองตัวก็ทำทั้งสองตัวได้ครับ ไปดู Objective ต่อ Objective ไอ้เหี้ยมีกัดจังมาว่ะ กัดจังไอ้เหี้ยห้าสี่ว่ะ กัดจัง skill move ห้าครับไอ้เหี้ย ซี ดี เอ็ม ทรงบ้านๆกากๆเหมือนเดิมครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ทรงแบบยิงบอลไม่ได้เลยจ่ายบอลสั้นยาวได้ไอ้เหี้ย ความคล่องตัวต่ำแล้วก็แย่งบอลเก่งครับไอ้เหี้ยทรงเดิมครับ ping pass intercept relentless ทองไอ้เหี้ยกัดจัง แล้วก็กูดูดกูดูดสี่ห้าอย่างกากครับ champion play นี้มีอยู่แล้วเนาะ เอ่อหมิวตันมีอยู่แล้ว futtie Silver ครับ ได้ ลุกแมนครับ ลุกมันห้าห้าเม็ดเม็ดว่ะ เอ่อ long shot เก้าเอ็ดยิงแรง take diff trickster เลยโอ้โหเฮีย playstyle กากมาก <laughs> playstyle กากมากครับลุกมันห้าห้าก็จริงแต่ playstyle กากมาก แล้วก็ดุมฟรีครับ ดุมฟรีสี่สี่ชาวบ้านเลยครับ มาส่งชาวบ้านเลย vision อย่างเฮียครับดุมฟรี แล้วก็พอจบ quest ได้โคเรียครับห้าสี่ ได้ rapid take diff ยิงแรงตัวนี้playstyle ดีกว่า แต่ว่า weak foot ด้อยกว่าลุกมันด้วยซ้ำครับ อะไรวะ กูงงงๆมึงเหมือนกันนะไอ้เหี้ย futtie Silver ครับให้ให้ใช้ตัว silver เล่นครับ objective นี้ครับนี่ daily play หรืออิน โอเค มาดู Evo หน่อย Evo Evo อ่า Evo Futtie Silver อ๋อ มันให้เอาตัว Silver มา evo futtie นี่เองครับ นี่ไง นี่ไงครับสิ่งที่มันต้องการครับ นี่แหละ สิ่งที่มันต้องการ เอาตัว futtie มานั่ง evo มึงต้องไปเสียเวลา evo เสร็จแล้วมึงต้องค่อยไปเล่น โอ้ย เหนื่อย กูไม่ทำแล้วไอ้เหี้ย เหนื่อยครับแบบนี้เหนื่อยขี้เกียจทำ อ่า เดี๋ยวเราไปดูนักเตะกันครับ ส่วนนักเตะที่ on pack กับตัวเดิมหมดเลยนะ เราไปดูนักเตะกัน นักเตะที่ on pack ตัวเดิมหมดเลยครับ เดี๋ยวไปดูตัวใหม่กันเนี่ยตัวใหม่มีตัวอะไรบ้างวะ ตัวแรกครับมิลิโตะครับ มิลิโตะห้าสี่ finesse shot aerial ทองไอ้เหี้ยแต่ส่วนสูงไม่ค่อยสูง aerial ก็เลยอาจจะใช้ยาก vision เหี้ยมาก จี ดี พี ตัวกากมากครับไอ้เหี้ย stat อย่างกากไอ้เหี้ย ถัดไปก็เป็น ลิเคน ลาสลิเคนลาสลิเคนสี่ห้าชาวบ้าน โอ้โหเหี้ยปิดไปครับอย่างกากไอ้เหี้ย ถัดไปก็เป็นปะแป้งอยู่ไหนว่าปะแป้ง ปะแป้งครับ ปะแป้งสี่ห้าชาวบ้าน high high quick step ยิงแรง โอ้โหเหี้ยอย่างกากไอ้เหี้ย ปะแป้งครับ ถัดไปก็เป็นแวงซองคอมปานีครับ quick step ว่ะเฮ้ย quick step intercept anticipate โหแต่เสียดายไม่มี aerial ครับ ได้ incisive แทนเอาดำเฮียอะไรก่อน วิแต่ quick step ว่ะ น่าสนใจครับถ้า quick step เนี่ย แต่ไม่แต่ไม่มี aerial อ่ะ ไม่มี aerial ครับสำหรับอ่าคอมพานีครับ โอเคฮีโร่มีเท่านี้ หมดแล้วไอ้เหี้ย ฮีโร่มีเท่านี้อ่า ถัดไปเป็น futtie ชาวบ้าน futtie ชาวบ้านมี เก้าสิบหก เก้าสิบหก มาลาเซีย ครับ มาลาเซียสี่สี่จ็อกกี้สไลด์ทอง rapid relentless ไอ้เหี้ย vision เจ็ดเจ็ดโหสำหรับแบ็กยุคนี้ vision อย่างนี้กดสามเหลี่ยมเหนื่อยครับ long pass ก็ไม่ดี crossing ก็ไม่ดีครับกากครับไอ้เหี้ยกาก ถัดไปเก้าสิบเจ็ด กาบี กาบีได้ห้าห้าว่ะกาบีเฮีย shooting แปดแปด shot power อย่างเฮียเลยครับเจ็ดห้าแต่ dribbling ดีมาก passing ดีมาก defense เหมือนจะดีนะ แต่ marking แค่ แปดสิบเอ็ด นี่ไม่ค่อยดีครับ incisive tiki-taka rapid แล้วก็ take deep อุ้ยแต่ play style มันดีนะ play style มันดีครับ เป็น ซี เอ็ม ตัวสอดได้อยู่ เป็น ซี เอ็ม ตัวสอดได้อยู่แต่ผมว่าไม่ได้เข้มข้นมาก บอลมัติแจกฟรีเก่งกว่าครับ บอลมัติแจกฟรีเก่งกว่าครับ ดาวิดเอลาบาสี่สี่อย่างเฮียเลยครับ ปิดได้เลยครับ ถ้ายุคนี้มึงเอานักเตะมาสี่สี่เนี่ย ปิดได้เลยครับเฮียถ้าไปเล่นเซนเตอร์เหรอ เฮียเล่นเซนเตอร์กูว่าก็ เฮียตัวอื่นเก่งกว่าวะก็เล่นได้แหละเฮียเซนเตอร์ครับ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เฮีย อะไรวะ ทำไมมันดูกรวงจังวะ แล้วก็เดมเบหลายครับ เดมเบหลายห้าห้าเฮีย whipped pass rapid finesse shot ดูดบอลทอง play style ดีอยู่ครับ stat ก็ดีครับ ตัวนี้มีหลุมแค่ free kick แอคนะ ดีหมดเลยครับ วิ่ง เก้าเก้า ด้วยเฮียเดมเบหลายเก่งนะครับตัวนี้ในที่สุดก็เก่งสักทีนะเดมเบหลายครับ ถัดไป futtie Icon futtie Icon มีสมิธสมิธไอ้สมิธห้าห้าครับ quick step finesse shot ping pass แล้วก็ dead ball agility แปดเก้า balance เก้าสิบ ดูไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ แต่ว่า vision short pass ดีอยู่นะ เป็นกองหน้าที่ดีเลยครับ และได้ ห้าห้า ด้วยนะ เอ้ยผมว่าดูเก่งอยู่นะตัวนี้ ดูใช้ได้อยู่ครับ ดูใช้ได้อยู่ quick step ping pass finesse shot แล้วก็ dead ball ครับ ตัวนี้ดูใช้ได้อยู่ได้ ห้าห้า ด้วยผมว่าได้ได้ใช้อยู่ตัวนี้ถ้าเปิดได้ แล้วก็ปีเตอร์เช็คครับ ปีเตอร์เช็คเก่งนะ แต่ต้องขยับประตูเป็น FUT Champ สิบแปด win Division Elite แบบสบายๆ มึงจะสบายยิ่งกว่าเดิมอีกถ้าเป็นปีเตอร์เช็ค futtie ครับไอ้เหี้ย ถัดไปก็เป็นอยู่ไหนวะ โสคราเตสครับ โสคราเตสห้าห้า ครับ Incisive Trivela Relentless Take Deep ครับ โอ้ agility balance เยอะขึ้นแล้ว จ่ายบอลดียิงบอลได้ครับความเร็วมีมงบอลดีแต่ไม่มี aerial ก็แค่นั้นแหละครับไอ้เหี้ย jumping เจ็ดสิบห้า อีกต่างหากครับ ห้าห้า ผมชอบซิโก้มากกว่าว่ะ แต่ก็เก่งอยู่แหละ แต่ผมชอบซิโก้มากกว่าครับ โสคราเตสไอ้เหี้ยแล้วก็ อยู่ไหนวะลีโอเฟอร์ดินานด์เฮีย rate เก้าสิบแปด ครับ ไม่มี aerial เหมือนเดิมครับ ได้ สี่สี่ จ็อกกี้หม่งบอลแรง long ball โอ้ไอแต่ stat ดีอยู่นะ แต่ไม่มีไม่มีไม่มี aerial ครับ พอไม่มี aerial มันจะมีปัญหาเวลาเจอมึงเจอพวกโซโลทีเฮเจอพวกกองหน้าทรงยักษ์ที่เขาไว้หม่งชงหม่งตั้งไงเฮียมันจะมีปัญหาครับ แต่ถ้าเรื่องแย่งบอลผมว่าไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเฟอร์ดินานด์ตัวนี้ความเร็วก็ถึงครับ composure react ก็ดีครับ โอเค จัดไป futtie Premium futtie Premium เก้าสิบเจ็ดโอเคซาฮาครับ เริ่มที่ซาฮาซาฮาห้าสี่ครับ whipped ดูดบอลทอง quick step ไอ้เหี้ย vision แปดเก้า balance เก้าสิบ react เก้าสิบ long shot แปดหกโหดูไม่เก่งเลยครับ ดูเฉยๆเลยครับสำหรับซาฮาครับซาฮาเหี้ยรัสเซียไม่มี dynamic ไม่แน่ใจอ่ะมันเคยได้เตะปะถ้าไม่เคยได้เตะก็ไม่มีนะอ่ะดูแสมเคอะกันครับ แสมเคอะโหเก้าเก้าก็จริงแต่สี่ห้าว่ะ finesse shot rapid aerial แล้วก็ chip shot Long pass หลุมเหมือนเดิมตามสไตล์กองหน้าทรงนี้ครับ แต่ stat อื่นดีหมด แต่มาตายตรง สี่ห้า ครับ แล้วก็ aerial ด้วยส่วนสูง ห้าฟุตหก ก็เล่นลำบากครับ ผมว่าเฉยๆเฮียทำมาผมนะ เก้าเก้า จริงแต่ผมว่าเฉยๆครับ ถัดมาครับฝิมปงแบ็คห้าห้าครับ เล่นปีกได้เล่นแบ็คได้ finishing ดีด้วยแต่ long shot กากมากครับ shot power ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ def ดี stamina ดี jumping ดีครับ dribbling ดี จ่ายบอลดี จ่ายบอลยาวได้ครับ ping pass intercept whipped โอ้โห play style ดีมากครับ play style ดีมากครับ ping pass whipped ไอ้เหี้ย intercept แล้วก็ quick step โอ้โห play style ดีมากเลยครับไอ้เหี้ยเป็นแบ็คที่แบบ จ่ายยัดได้แหลบไปจ่ายยัดได้ เปิด cross จากด้านข้างได้ มี intercept อันนี้ก็ดีสำหรับแบ็ค quick step ก็ใช้งานได้ดีเหมาะกับความเร็ว เก้าสิบเก้า ครับ ไอ้ play style ดีมากฝิมปง และสุดท้ายครับ พีโดไม่มี aerial มีหม่งบอลแรง ห้าห้า finesse shot ยิงแรงหม่งแรง <laughs> แล้วก็วิ่งเร็วอุ้ยแต่พีโดตัวนี้จ่ายดีว่ะ vision เก้าสิบสาม short pass เก้าสิบสาม แล้วก็ long pass แปดสิบหก ครับโห จีที่เก้าสิบเก้า balance เก้าสิบหกโหน่าเล่นว่ะ jumping เก้าสิบเก้า heading แอคเก้าสิบเก้า ไอ้เหี้ย finishing เก้าสิบเก้า หมดครับ ไอ้เหี้ยพี่โดน่าเล่นว่ะ ไอ้เหี้ยน่าจะเปลี่ยน power header เป็น aerial ทองครับ แม่งครบเลยอ่ะไอ้ห้าห้าแต่พี่โดทำไมตัวพี่โดตัวนี้ไฮเม็ดวะเหี้ยเฮ้ยแต่น่าเล่นว่ะไอ้เหี้ย dribbling แม่งดีมากเลยพี่โดไอ้เหี้ยอยากรู้ว่าแม่งจะแม่งจะพริ้วแค่ไหนครับ ผมคงต้องเปิดหาแล้วล่ะ โอเค ทั้งหมดมีเท่านี้ครับ ทีม สาม ส่วนนักเตะที่ on pack ก็เป็น batch เดิมนะ พวกวันไดทีวายอะไรเหมือนเดิม เป็นตัวเดิมครับ เท่านี้ทีม สาม ไปเปิดแพ็คดีกว่า
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า